ซื้อร้านหนูวันทีเจ๊ดอกอัปปีซาลอน บริการตัดขนหมอยซอยขนตูดตูดสิวเซียนเปิดบริการ 24 ชั่วโมง มีคนอยากได้บริการบอกค่ะ แห่บุญกฐินน่ะแต่งตัวงามๆไปแห่ พัดมาแล้วขออนุญาตเปิดร้านล่อลูกค้าค่ะ
เฮ ไปโยมาเลไปขายโรตี คันขายก็ดีละขายนี้ไปดำคันขายก็ดีละขายนี้ไปดำ คนจะละมีสิทธิ์ไหมคะ กาเทยมีสิทธิ์ไหมคะ ปาริญญาไม่มี ไม่มีนะคะ ไม่มีหมอยนะคะ แต่มีหำนะคะ
ขออนุญาตค่ะ
ฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
แม่หนัง
กรุณามาที่เวทีหมอลำด้วยค่ะคือกาปล่อยคุ้ยขึ้นห้านหมอลำค่ะ
ใส่ถ้วย
อ้าวโมเมนคุ้ยตี
ถ้วยจังไหนงามปะเนี่ย
โอ้งามมองได้ดูเอ้ย
โอ้ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะน้องแบมมายุรีหีเหลืองแสงสวัสดีค่ะ อันแม่นจ้างมาเบิงหมอลำหรือมานั่งเบิงซื่อๆนี่เหรอ
เดี๋ยว
หา
กูคิดออกแล้ว
แม่หนัง
กูยืนตอนนั้นกูยืนอยู่ข้างห้างเนาะซุ่มพระเอกออกมากก็ได้ติบเอาติบเอาเนี่ยตัดตลกออกมากคือมาได้จักบาท อามาค่ะแม่คุ้มเสือชมพู่นะแม่ค่ะ บัดพระเอกออกมาแล้วสั่นแจกเอาแจกเอาตลกก็ใช้เงินเป็นนะค่ะมาหาเงินนะไม่ได้มาหาแนวมอน
แม่เสือสมพู่ลายทบตัน ขออนุญาตซอยนะคะ ซอยพี่น้องฟังซอย สร้างสีสร้างสร้างตื่นสังกะสี หีอยู่นี่มาลากไปสีได้เป็นยัง
ซอยแล้ว อาทิตย์กูซอยต่ออีก
ซอยยังอีก
ซอยพี่น้องฟังซอย ห้างเส้นนี้ให้ผู้ดีเขาเที่ยว ห้างเส้นนี้ก็ให้ผู้ดีเขาเที่ยว ผู้ใดหีเที่ยวให้มานะ เนี่ย
สะอ่อนเนาะบ้านหลังนี้ มีแต่คนหีเขี้ยว
สอยได้หนู หนู สอยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เป็นหยัง
ไฟให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
มึงสอยได้บ่
ได้แล้วเนาะ
เอาสอยลูก
ซอยพี่น้องฟังซอย สี่ตำรวจละสี่ปวดสี่แสบ สี่ทหารละสี่แสบสี่มั่น สี่กำนันละสี่ขั้นสี่ดีหันมาเสียจานนักดนตรีสี่แล้วทุก
ขา
ฮะ
ให้กูเบิ่งก่อน
แม่หนัง
เบิ่งหน้าอาจารย์นักดนตรีโดยเฉพาะมือคีย์บอร์ดเนี่ยทุกกูก็ยอมมา
นั่นแล้ว
มาอย่างค่ะมาอย่าง
เอา เห็นแต่งตัวว่านี่มาอย่างสั่นมาแต่งหน้าดิเนี่ย เอ้ยบักน้อย น้อยลงมาเอาเงินลูก
น้องก้าวลูกน้องก้าวลูกมาเอาเงินกับคุณตาก่อนลูกเร็วๆเร็วลูกไส้หนูค่ะลูกไส้หนู ค่ะ เออให้แต่ลูกแล้วแม่นบ่ให้บ่ ป๊าด ไม่เสียใจแถบัวว่าสั้นว่าน่ะ
อันนี้สร้างแต่งหน้าบ่ค่ะ
แม่นค่ะสร้างแต่งหน้า
แม่นที่นัดไว้บ่ค่ะ
แม่นสิโทรมาบอกค่ะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสิมาถ่ายรูปดิ มาถ่ายรูปเจ้าจุดธูปก่อนเด้อถ่ายมาติดตา
อันนี้สร้างเจ๊ดอกบ่ค่ะ
ค่ะเจ๊ดอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วผู้ใดอีว่าปะทีเนี่ย
ไอ้ติ๊บไผค่ะ
เออมือของมึงลงมาเอาแต่มือของมึงมาเล่นพ่อเอา กูเลยมาได้จักบาท เสียใจเสีย
มือกองกับกระเทยหน่อยเนี่ยหัน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะน้องเป็นผู้ใส่แท้ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อแม่พี่น้องเลยค่ะเด้อ
คุณแม่
คุณยาย
ขอบคุณยาย
คุณพี่ค่ะ ขอคุณยายค่ะคุณยายค่ะไม่ให้ตลกเหรอคะ ว่าพ่อหนีอีกโอ้ นี่แหละนอกเอิญมาฉีทีมากวน
เออ กูจะได้เฮ็ด
หยอกค่ะหยอกคุณแม่ <laughs> นี่แจ้งหาวะที
แมนเจ
ป้าดมาถึงร้านแล้วค่ะมาถึงร้านแล้วมาพี่ลูก
เถือกคือเจ
ถึงแล้วพี่ละอัปปีซาลอน
บอกตาอย่างนา
บอกตากำลังมาเทศมาใหม่ค่ะเทศมาใหม่
กลัวแม่นเจ็ดปะนิ่น
ซอนั่นซอนี่เทศบ่
เฮ็ดค่ะ
ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตดูเข้าหน้าก่อนค่ะ โอ้เดี๋ยวบอกเลยว่าหนาสุดตีน หน้าที่แหงแค่รู้
อะไรหนูต้องเฮ็ดจังไหนเนี่ยค่ะ
ต้องลงน้ำแร่ก่อนค่ะ
มึงจะบอกเสื้อกูนั่งแน่จี
มีปัญญานางหามองนั่งเอาซะด้วยเนาะ
อันนี้ตัวอี้มาเจ้าภาพปะเนี่ย
เออเก้าอี้เจ้าภาพละ ก่อนอื่นต้องลงน้ำแร่ก่อนนะคะ
เฮ้ย
ไม่อย่าง
น้ำแร่พี่นะ
นี่ละน้ำแร่
มันคือขวดละขาวหน่อยไม่แย่บอสเนี่ย
เราต้องกินแล้วค่ะ เพชรบอ
เพชรค่ะ
มีอย่างถามบอ
บ่มีแล้วค่ะ
ถ้าลงน้ำแร่เลยนะคะ
ค่ะ สามตัวตัว ฉันเริ่มถามแหม เพชรโดนบ่ ฮะ ยังก่อน
ข้าวเดียวค่ะ
ข้าวเดียว
ค่ะโซอีกบ่ค่ะ
บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีแล้วเนาะ
แม่น
ว่าถอยแห้ง
ค่ะ 3 2 สวย เริ่มถามอีกนางเนาะ จักบาท ฮะ เอาเขาเอาดีๆเป็นหยัง
250
250
เออ
โอเคค่ะ
เอ็ดมันวะ
ค่ะ
ต่ออีกวะ
บอสอแล้ว3 2สวย
ต่อโพดต่อโพ สมน้ำหน้ามึงบ่ หนู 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 เอ้ามึงว่าตื่นดิบ่ยากพี่น้องหนูมีวิธีปลูกฟันค่ะ รอแป๊บ รู้จักยิงดอกน้อยเกินไปซะแล้วนะคะ
ผู้ใดตีกัน
บ่มีคนตีกันดอก
เอา ผู้ใดเขาจุดตะโพกเมื่อกี้นี่
เสียงยี่หยังบนลืมบึมบั่มเดี๋ยวนี้ ผู้ใดตายเดี๋ยวนี้เพิ่นจุดกระโพกตีกราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านครับ
อ้าว ร้อยเอ็ดสาย
กูบอกว่าท่านจบ
ว่าไงอีก
ชาวร้อยเอ็ดที่มาได้ครอบครัวอยู่ที่นี่
โอ้ดี
เมื่อนี่เจ้าภาพเรื่องดี ดีจะแก้อัดคอยขอมาเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
โอ้ยั
บ
นี่แหละเนาะเพื่อนว่าคนเบิ่งหมอลำเปลี่ยน
เขาต้องขอบคุณจังไง
วันนี้ขอบคุณแบบยอดฮิตติดอันดับ TikTok อันดับหนึ่ง5 6 7 8เอ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยนำกูเป็นพี่บ้าเนาะชาวร้อยเอ็ดที่มาได้เมียอยู่นี่
โอ้
เมื่อนี้เจ้าภาพเรื่องดีดีโดยเฉพาะนี่กุ้มเสียดอกเนี่ย
ไหน
หัวเนี่ยกุ้มกระติกสีชมพูเนี่ย
อ๋อตัดตี
เพิ่นกินเหล้ากินเบียร์ด้วย
เนี่ย
กูที่มอบเพลงให้เพิ่นกันแล้ว
เอ๊ะหยัง
ชุดอัลบั้มใหม่ของหูใหม่ไหมไทยหัวใจตะวัน
เออมันหลอกมาจากไหน
ฟังนะ
อ่า
คนบางคน บ่ได้ออกเงินกับเมา เขาคอยตู้กินของเขา เขาเลยบ่ออกเงินจะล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 ะ แต่ความจริงนี้
มาจากไหน
ตุ้มที่ที่มักมวน เป็นแต่คุ้มวัดแต่ว่าคุ้มโรงเรียนบ่เป็น
ถูกโรงเรียนแห่งคากมู
นี่แหละเขาว่าเราฟรีกินมัดมือเราซื้อมัดมือเจ้ากับพ่อเกียรติ มื่อนี้เมียเปิดร้านเสริมสวยผัวที่มาให้กำลังใจ เอ๊ะ
เป็นหยัง
สวัสดีครับคุณเมีย
เออกองไม่นั่นละผัว
มีสามคำผัวอยากพูดกับเมียน่ะ
ว่า
ขอเงินหน่อย ขอเงินเนี่ย
โอ้กูละปวดแขวร้านรถมาขอเงินน่ะ ที่เอามาแต่สาย
นี่เดี๋ยวลูกค้ามึงเนี่ย
มันพึ่งเข่าลาน
เนี่ย
เออ
มึงจะให้เขาแต่งหน้าทำไม
ยังว่าจะให้แต่งให้มันอยู่
มึงให้เขาเฮ็ดดีๆ
มึงกระทาก้อนเป็นหยัง
มึงคนดิฮะ
มึงทาไปได้พอ
เอาลามาที่เจ็บกูจะได้เงินจังไหนให้กูไปเฮ็ดจังไหนบ้าเนี่ย
อยากได้เงินสิ
อยากได้เงินน่ะนะ
อาจารย์สิ
เอาจังได
ให้เมียเสริมสวยให้อีดีก่อน
นี่
ผัวไปนั่งเล่นคุยอยู่ตรงนั้นก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไปนั่งรอจากอาการกากานะคะ
ค่ะ
ได้แค่เด้
ได้แท้
แต่งเร็วๆเด้
คุณลูกค้าคะ
ค่ะ
เรามาแต่งหน้ากันเลยนะคะ
ค่ะ
อย่าส่อดูนะคะ ส่อดูแล้วจะเป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตแต่งหน้าให้ลูกค้าก่อนนะคะ ว่ากับขอที่ มันมาสูนมัน
เร็วๆเปลี่ยนให้เดี๋ยวกูรอดนั่นน่ะ
มันติดกระดอยกระดอกกระเดียบ ก็มามูผลแต่ ปากก็ได้เลย
แมงบัดนี้ประเทศไทยหิมะตกละ
นางอยู่ซื้อ ปัดแก้ม
เดี๋ยว
ไม่หยัง
มาไม่กวาดไม่เห็นหยัง
แดงปัดแก้ม
ไม่กวาดบางแรกยังเห็นกวาดรถตู้อยู่
อ่านมันคนละอ่านอยู่มันคนละอ่านเย็นวะ
ใช่แท้เตีย
เย็นได้ นั่งเฉยๆนะคะ
อ่า
ปัดแก้มค่ะ ท่านี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ สวยค่ะ
เจ๊ดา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 
อย่างนี้
ได้ไปเฮิรนน่ะนะได้เงินไปเงินน่ะนะ
นั่งบ่ได้
ขอเท่เดียวมืออื่นเจ้าข่อยที่มาขอเลยเฮ้กระถินไปที่บ้านเจ้าภาพเนี่ยไปบ้านข่อยที่มาขอเท่เดียวอีหลีเท่เดียวอีหลีอีขอเท่เดียวมา ขอเท่เดียวขอเดียว
เดี๋ยว
มึงตีหัวกูก็เด้อกระเด้อเนี่ยกูว่าแม่ลูกมึงได้
กูพ่อลูกละกูได้ดูนกกูนี่แม่ลูกกูมึง พี่น้อง มีผัวผู้เดียวนี่ล่ะขี่เราตื่นเช้าขึ้นมาบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะเขาบ่กินกินแต่เรา ยังมาเลี้ยงมาเจ้า ก็ถือกล่อง
มึงก็ว่ากูในกูอับอายไม่ไงเสียดอกครับเนาะเมื่อเจ้านี่ฝนปล่อยๆกูก็ยังตั้มเจ้าให้มึงสองดอกนี่
เนี่ย
ว้ายตั้มเจ้าเดี๋ยวบับบับบับมึงก็ยังข้างให้กูได้ใจเราจะไปจะบ้าห่อ จะบ้าบ้าห่อ แม่ยังมันเหรอ
ขออนุญาตผัวค่ะ
หัวยังไงกู
ผัวค่ะ
อะไร
ผีอยู่นี่ค่ะผีอยู่นี่แต่ที่มึงเล่าเมื่อเช้านี้เล่าขาพับผีค่ะ
มี มึงก็บอกกูอับอายประชาชนกูนี่เว้ยจะบอกให้มึงดูนะเว้ยกูเนี่ย กูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนกับตีนกูน่ะแท้ เอ๊ะมึงก็ดูว่า
แท้ ของแท้ เกิดเป็นผัวก็รักชีวิตอย่าคิดสู้เมีย แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดว่าแม่นเท่ดังๆนุ่มด้วย เนี่ยพี่น้องกูหลาย อีนี่กำลังยืนซื้อแท้เขาตีกันน่ะ
ค่ะ
เฮ็ดยังอีก
เอา มาเห็นผมต่อบ่ค่ะ
เฮ็ดผมดี
แมน
โอ๊ยพอดีเลยค่ะคุณลูกค้าขา ทางร้านเรามีเครื่องอบไอน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นไร้สายมาจากประเทศอังกฤษเลย
เอามาเลยค่ะ
ทำเลยไหมคะ
ทำเลยค่ะ
นี่ค่ะเครื่องอบไอน้ำเรา
ว้าว
ไม่อยาก
แม่ยังอ่ะ
เครื่องอบไอน้ำค่ะ
ซื้อยัง
วัด
ฮะ
วัด
ยังก่อน
วัด
มันเฮ็ดได้เจีย
เฮ็ดได้เฮ็ดมาหลายแล้ว
มันสิรอดบ่ฮู้
รอดค่ะนั่งเฉยๆค่ะอยากสวยน่ะ
หัวกูสิบ่ใหม่คือปีที่แล้วบ่
ก็ไม่หรอก
มึงมาต้องย่านเนี่ยกูนี่แซมอันดับจังหวัดกาฬสินธุ์ไปแข่งอยู่บัวขาวกุจินาร่านี่มันได้ที่หนึ่ง
เหรอ
โอ้ยเลี้ยงผมสลวยปลกดำตอนเช้าพรุ่งนี้เช้ามึงก็ตื่นมาแบบ ผมแบบฟูฟ่องกันเลยลูกค้า
ใช่เหรอ
ไม่ต้องห่วงดอกเนี่ยกูนี่อันดับหนึ่ง
ว่าท่านเจีย แม่หยัง
มึงได้กินอย่างบ่
บ่ล่ะแม่หยัง
หัว
มันก็อยู่ข้างในนี่เลย
ไป วัดลงจอดไป
เฮ้ย
ไม่หยัง
เจ้าเห็นจังไหนไฟลัดวงจรน่ะ
เอาไฟใหม่เมื่อกี้เนี่ย
เออมึงเห็นจังไหนเครื่องเสียจริง
เครื่องมันเสียแล้วน่ะ
รวม
โอ้ย
นี่อย่าง
ตลกเขาไม่เล่นฮอตตายดอกอีห่า
เอามันคือว่าซื้อเท่กูพี่น้องกูหูซื้อว่ากูซื้อหนุ่มมา
เอาเลยเอาเลย
อยากอยู่ไหน มึงเจอแต่กู
เออกูว่าเอาแล้วมึงหรอก
เรื่องแต่กูเบิ้ล
กูว่ามาเฮ็ดอย่างมึงหรอก
เออกูเนี่ยมาไผเป็นไผ
เอาล่ะตลกซะอย่าพูดมันนะอย่าเก่งหลายตลกจบแล้วครับ เว้ย กูกลางหลัง
ขออนุญาตได้บอกค่ะ
แม่นยัง
เพิ่นให้เงินเมื่อกี้เนี่ยขอไว้พรได้บ่
อวยพรตี
แม่
อวยพรได้อยู่ตี
ได้
อ่ะเชิญดู
ค่ะขออยากขออวยพรสำหรับผู้ที่มาให้รางวัลนำใจด้านหน้าเวทีอวยพรไปยังท่านเจ้าภาพนะคะเด้อ เป็นหนี้เป็นสินอยู่ให้เมิดหนี้เมิดสินปวดแข้งปวดขาปวดเส้นปวดเอ็นอยู่ก็ให้สวงให้เศร้า สำหรับผู้ที่เพิ่นเอาเงินมาให้หมอลำค่ะปวดเส้นปวดเอ็นกะนั่งอยู่นั่นละ
มึงก็บอกเรื่อยๆเนาะอวยพรแล้วมันบ่
แมน
อู้ยเรื่องอาหารการกินเจ้าภาพนี่จังสี่เลยเด้อ
เป็นจังไหน
กับข้าวกับปลาก้อยเนื้อ
แซ่บดิ
น้ำยาขนมจีนก็มีอุ้ยโดยเฉพาะน้ำยาขนมจีนจังสี่เลย
เป็นจังไหน แซ่บ
เค็ม
เอา
นี่กูว่ารถเกียร์ความผักขัด
เออพอดีละ
ได้นัง
แม่ครัวเพิ่นขอเพลงมาหมู่เว้นเนี่ยแหม
จัดให้เพิ่นโลดเนี่ยขั้วน่ะเพิ่นเฮ็ดเนี่ยเพิ่นเนี่ย
เพิ่นว่า ลาลาร้องเพลงให้แม่ฟังเลยเด้อว่าซั่นบ่หลาย
บ่หลายบ่หลายเพิ่นขอบ่กล้าขอเกินหาเพลงเลยจัดให้เพิ่นโลดแม่ขั้วน่ะเพิ่นตอนหับเขาแต่เช้าจัดให้เพิ่นโลดละ
ค่ะ อย่าบ่หลายดอกค่ะ
นี่ กูเรียกเพลงอะไรวะ
เรียกมา
นี่ มึงกับปีนหัวเนาะกูเรียกเพลงนี่
เพลงไหน
ฟ้าผ่าเปรี้ยงกับเตาง่อย
อ๋อได้เลยค่ะไม่ยากเลยค่ะ
เพลงคุณจินตลาคุณละมึงร้องได้อยู่บ่
ได้
มึงร้องสองเพลงนี้แล้วกูจะพามึงไปดูวัฒนธรรมเซิ้งบั้งไฟที่ยโสธร
ว่าสั้นบ่
มึงต้องร้องให้จบเด้
ได้เลยค่ะ
มึงนี่ฟ้าผ่าเปรี้ยงอีนี่เตาง่อย สองผลงานเพลงเอาจัดจั่ว
อาจารย์คะฝ่าพาเปียกเตาง่อยค่ะ
ลง ช่วงนี้เตอร์อย่างเดียวจนถึงตี 5เชื่อ